สวัสดีครับ บ่าวเบียร์ ธาตุพนมนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ เกิดปัญหาครับผมพี่น้อง สตาร์ทบ่ติดนะฮะรถน้องบูมนะฮะ
เปิดไฟไว้หรือเปล่า
เออเปิดไฟไว้หรือเปล่า
ไม่ได้เปิดไฟไปบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเบียร์
จะได้ไหม
เดี๋ยวเบียร์ขยับขยับแบตให้ไฟเข้าไหมโอ้ตามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแบตก็ได้อยู่นะ กระตุกแล้วนี่ต้องกระตุกเลยนี่
เดี๋ยวนะนี่ยุ่งยุ่งไปคุณ
โอ้ยโยโยออกนี่เลยนี่ออกไปนี่
ยุ่งมันอยู่ ตรงนี้ได้ปะ
เออเออ
เอาได้เอาได้
ปิดปิดอีกกัน
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวจ้ามันสิฟัง
เอ้ยเขาเจียวว่างเลยแม่นแม่นแม่นกระตุกเอาเลยถูกสองคนนั่นแหละ
มันกระดูกยังไงครับกระดูกยังไง
อืม
ไม่เป็นอหย่างวะ
มันเป็นน้ำแบต
เปิดเปิดด้วยเปิดด้วยไป
มันอะเกิดอากาศร้อนได้รถไปก่อน
นั่นบ่ไปเลย
เออ นี่เราจะมาซุกรถด้วยกันนะครับทุกคน
ไปเลยครับ
เออไปหนึ่งสองเอ้ยหนึ่งสองเอออ่าโอ้อันนั้นครับ
รถสตาร์ทบ่ติด
ตัดบ่ติดบ่
สตาร์บติดครับ
โอ้ย
สงสัย
มันต้องถอยแล้ววะนี่
เอาแบตมันบ่มีบ่ลงไหน
โมหูคือกัน มันบ่บ่เคยเป็นอย่างไหมครับ
เอาถอยเนาะ
เอาเอาเอากระตุกกระตุก
เอาถอยเอาถอยตกเป็นอยู่วะ
เอ้ยกระตุกเป็นปะโอ้ยเพลงกระตุกไหนก็ได้
เกียร์ยังน่ะเกียร์ออโต้บ่
อันโบครับ อันนี้กระปุกธรรมดาครับ
เอาแม่ใช้เกียร์ถอยน่ะ
เอามัน
เอาปูธรรมดาห่วย
แบตมันก็ยังอยู่อยู่เด้
บ่บ่บ่มันเป็นน้ำแบตล่ะเอา
เออ
บ่
แม่เอาแม่เอาสักกระตุกแม่
เอาหยัง
อ่าอ่าเดี๋ยวผมสวยก็ได้เอา
เด้อขออนุญาตเด้อครับ
อ่าอ่าอ่า
ยังหนกที่เนาะ
เอาเลยครับ
เกียร์ถอยอยู่หม้องไหนหน่อยเนาะ
กระตุกไปทางไหนล่ะก็บ่กระตุก
ถอยอยู่ถอยอยู่นี่บ่
อันนี้มันขึ้นเนินนะ
มา
เออเขาลงคอยเป็นหยังเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะ
อันถอยถอยหลังบ่ครับมันมันกระตุกไปทางหลังอะไร
ฮะ ข้างหลังก็ได้ค่อยๆก็ได้อยู่
เออ มันจะมันจะถือถือนี่บ่ล่ะ
ค่อยๆ แม่น
ค่อยๆเอาเอาสำหรับเอา
เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งนะ
ติดแล้วเฝ้าเบรกเลยนะแต่สันขั้นหลังเรียบร้อยเด้
เออ
เอารถคันนี้บ่เคยเป็นหยังเด้
อะหนึ่งสอง
บ่ เบิดงอนแล้วไมแต่น่าเป็นเนาะ
ไป
ระวังชนนะครับ
มันยังบ่แห้งแล้ว
แต่สันเขา
เออ
มันมันเกิดจากหยัง
ก็เลี้ยว หักหักไปพุ่นเลย
มันมันเกิดจากหยังไงมันมันอากาศร้อนบ่หรือจังไดน่ะ
ได้ได้ได้อยู่อีกนิดเดียว
แบตหมด
แบตเนี่ย
อุ้ยแบตแบตมันเปลี่ยนแหม
แบตหมดครับแต่อาการแบบนี้ครับ
แมนแบตมันถืออากาศร้อนเนาะ
มันเจออากาศร้อนเหมือนเป็นแบตแห้งไง
แมนเขาจอด
โกงมึงดู
เอาไปทางหน้าได้บ่ล่ะ
นี่นี่ได้อยู่นี่แล้วเดี๋ยวนะหลายๆคนได้อยู่หรอกเอาสามคนเนี่ยเอา
แห้งจะเป็นเสียเด้อจำไว้
เอา
บุ้ยว่าเขาบอกคือจังห่วยน่ะ
เอาโอเคหนึ่ง
ได้บ่าย
เอาได้ได้ได้นี่ได้แห้งอยู่
เกียร์สองเด้อเกียร์สอง
ได้บ่าย
ไป เอาเลย
ไล่
เอาไหมใส่เกียร์สองอยู่บ่
ไป
มันมันมันถึงยังไงแจ็คเบิร์ดมา
อืม
มีครัวแวดบ่ล่ะ
อื้อหือ
มีบ่ล่ะ
มันบ่มีเลย
ทีนี้มีสายไฟบ่
กระตุกเอานี่ละเอาหลายๆคนมึง
เออกระตุกนะแม่นได้ได้ได้
เอาเกียร์สามมึง
มาเอ้ย ให้ให้ผมลองป่ะ มาผมกระตุกให้ก็ได้มา
เดี๋ยวอีกวันนึง
อีกบาทหนึงเนาะอีกบาทหนึงบุ้มมา
เจ้าเจ้าอย่าดับเครื่องเด้อกลางป่าเหรอ
เออเอาเลยเด้อ
เอาแม่
หนึ่งสองไป
เอาเลย เอาเลย
ไป
หมดติดเลยแหละสามเอา
โอ้ มันคือกระตุกไม่ได้ ถอยกันมาครับ ถอยกันมาถอยกัน โอ้ถอยหลังหน่อยได้นี่
เอาลองถอยหลังมึงกันนะ
ถอยหลังมาเอามันไหลไหมเอาเด้อหนึ่งสองโอ้
เอาเลยพระเจ้าเหรอ
มันบ่แห้งมันบ่แห้ง
มันเป็นน้ำใดหรือเป็นน้ำแบดไอ
น้ำแดด
เออ
อ๋อแต่ว่าใดใดบ่เกี่ยวว่า
โอเคเดี๋ยวเบียร์ลองช่วยกันโอ้ตอนนี้ก็ช่วยกันเข็นรถนะฮะ ประมาณสิบรอบได้นะฮะ ยังไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เบียร์ก็ทำการนั่งพักก่อนนะครับไม่ไหว ตอนนี้โทรบอกช่างแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างก็กำลังเดินทางมานะครับ
ที่ได้ยินนี่มันดังแต๊ก
เดี๋ยวเราจะได้กลับบ้านไหมเนาะวันนี้นะฮะก็ต้องรอดูก่อนนะครับนะฮะโอเคเดี๋ยวเบียร์ส่งข่าวทุกคนเรื่อยๆนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ。